คุณครับ เดี๋ยวครับ เชิญคุณทางนี้ครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตนะครับคุณ ผมขอเช็คกระเป๋าเป้คุณหน่อยครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ คุณช่วยถอดเสื้อคลุมออกให้ผมดูด้วยครับ
ฮะ นี่มันไร้สาระมากเลยนะคะ
ช่วยถอดเสื้อคลุมออกให้ผมด้วยครับ
จะให้ฉันแก้ผ้าด้วยเลยไหมล่ะ
คุณครับ ผมก็แค่ปฏิบัติตามหน้าที่ของผม ผมต้องตรวจให้แน่ใจว่าทำไมสัญญาณมันถึงร้อง ให้ความร่วมมือผมด้วยครับ
อืม
เอาล่ะครับ เชิญคุณตามผมมาทางนี้ครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
คุณครับ คุณเป็นอะไรครับ คุณโอเคหรือเปล่าครับ
สงสัยปวดท้องจะใกล้คลอดนะคะ
เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลให้คุณนะครับ คุณทำใจดีก่อนนะ
เออไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ
คุณครับ ไม่เป็นไรครับ คุณไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างจะเรียบร้อยดี
เออคุณคะ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ ประกันสุขภาพฉันก็ไม่มี คุณปล่อยฉันไปเถอะนะคะ ฉันขอร้อง
เออคุณครับ ผมปล่อยคุณไปในสภาพนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวคุณช่วยรอผมสักแป๊บหนึ่งนะครับ เบนซ์เบนซ์นายช่วยมาทำงานแทนฉันทีนะ เดี๋ยวฉันพาลูกค้าท้องแก่ไปโรงพยาบาลก่อน โอเคครับคุณ ไปโรงพยาบาลกันเถอะครับ เดี๋ยวคุณช่วยเดินระมัดระวังด้วยนะครับ
เรื่องโกหกทั้งหมดนี้ เป็นจุดเริ่มต้น และจุดจบในชีวิตของฉัน บทเรียนที่ฉันได้รับคือ ท้ายที่สุดความจริงก็เปิดเผยออกมา
สวัสดีค่ะ หมอน้ำวานะคะ วันนี้คุณมีอาการเจ็บท้องมาใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจดูหน่อยนะคะ
เออ คือว่าอาการของฉันเนี่ยดีขึ้นแล้วอะค่ะหมอ ถ้าอย่างนั้นฉันขอกลับบ้านได้ไหมคะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ หมอคงให้คุณกลับบ้านไม่ได้อะค่ะ หมอคิดว่ามดลูกของคุณเนี่ยบีบตัวเหมือนจะใกล้คลอด เดี๋ยวหมอขอตรวจดูก่อนนะคะ
คืองี้ค่ะหมอ ฉันไม่ได้จะคลอดลูกที่นี่อะค่ะ ฉันจะกลับไปคลอดลูกที่บ้านต่างจังหวัดอะค่ะ
ยังไงหมอก็ให้คุณกลับบ้านไม่ได้นะคะ จนกว่าหมอจะแน่ใจว่าคุณกับลูกเนี่ยปลอดภัย
แต่ว่าฉันไม่มีเงินนะคะ
งั้นคุณก็ใช้บัตรสามสิบบาทสิคะ
เออถ้างั้นเดี๋ยวผมออกค่ารักษาพยาบาลให้คุณก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความผิดของผมเหมือนกันนะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
งั้นดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะ
ได้
ไปค่ะว่าที่คุณแม่มือใหม่ เดี๋ยวเราไปตรวจกันที่เตียงกันเถอะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
หมอคะ ฉันไม่ตรวจได้ไหมคะ ฉันกลัว
มาเถอะค่ะ นี่คงไม่ใช่การตรวจครั้งแรกของคุณใช่ไหมล่ะคะ
เออ คือว่าฉันอยากคลอดลูกแบบธรรมชาติอะค่ะ ถ้าเกิดฉันให้หมอตรวจเนี่ย ก็จะกลายเป็นรบกวนเด็กในท้องนะคะ ให้ฉันกลับบ้านเถอะนะคะคุณหมอ
คุณคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือลูกในท้องของคุณนะคะ หมออยู่ตรงนี้เพื่อช่วยคุณ แต่ว่าสิ่งที่ทำร้ายลูกของคุณเนี่ยนั่นก็คือคุณแม่กังวลเกินไป คุณคงไม่อยากทำร้ายลูกตัวเองหรอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ คุณหมอคะ ฉันขโมยของพวกเนี้ยเอาไปให้ลูกฉันนะคะ
แล้วหมอจะเชื่อได้ไงคะว่าคุณพูดความจริง
มันเป็นความจริงค่ะหมอ ฉันกับลูกเนี่ยอดข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารปภคนนั้นเนี่ยโทรแจ้งตำรวจ ฉันก็จะเสียสิทธิ์ในการดูแลลูกไปอะค่ะคุณหมอ คุณหมอช่วยฉันด้วยเถอะนะคะ
แล้วคุณจะให้หมอทำยังไงคะ
คุณหมอก็แค่บอกรปภคนนั้นไปอะค่ะว่าเป็นเอ่ออาการเตือนเจ็บท้องอะค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ฉันกลับบ้านได้ก็แค่นั้นนะคะคุณหมอ
คุณโกหก แล้วคุณจะให้หมอโกหกด้วยเหรอคะ
ได้โปรดเถอะนะคะคุณหมอ ช่วยฉันด้วยเถอะนะคะ เพื่อลูกชายของฉัน คุณหมอเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอคะว่าลูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะคุณหมอ ช่วยฉันด้วยเถอะค่ะ นี่ค่ะคุณหมอ รูปลูกฉันเองค่ะ นะคะคุณหมอได้โปรดเถอะนะคะ
ตกลงค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาคิดวิธีกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ฉันจะทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ งั้นคุณรอหมออยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ฉันเชื่อผู้หญิงคนนั้นได้ยังไงนะ แต่ก็อย่างว่า ใครจะพูดความจริงกับคนขี้โกหกอย่างฉันล่ะ
คุณแอนครับ คุณหนีความจริงไม่พ้นหรอกนะครับ ยังไงความจริงมันก็ต้องเปิดเผยสักวันนะ
เออ คือ โอ๊ย ฉัน ฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ย นี่คุณแอนครับ คุณอย่ามาเล่นมุกกับพวกเราเลยนะครับ มันใช้ไม่ได้ผลหรอก
คุณแอน คุณแอนคะ คุณแอนได้ยินหมอไหมคะ คุณแอน
ช่วงเวลานี้เป็นจุดจบในชีวิตของฉัน <laughs> ชีวิตเดิมของฉัน ตำรวจคงกำลังจะมาจับฉันใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็สมควรแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ฉันขอใช้โทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ
ผมหวังว่าคุณคงไม่คิดทำอะไรแย่ๆนะครับ
ไอโฟน
แม่ครับ
ไอโฟน ลูกมาที่นี่ได้ไงลูก
คุณอาคนนี้เขาพาผมมาครับ
ขอบคุณมากนะคะ
คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกนะครับ ที่หยิบของโดยไม่รับอนุญาตอะน้องโทรเข้ามาตอนที่คุณสลบอยู่พอดีอะผมก็เลยรับสายแทนคุณ
แม่รู้สึกดีขึ้นยังครับ ผมเป็นห่วงแม่จังเลย
แม่ไม่เป็นไรแล้วลูก
หนูไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ แม่หนูไม่เป็นอะไรแล้ว แม่เขาแค่เครียดนิดหน่อยเท่านั้นเองจ้ะ
ใช่ งานของแม่นายอะเครียดมากเลยนะรู้ไหม
งั้นเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะคะ
นายคงคิดว่าฉันไม่เคยพยายามคิดหางานทำเลยสินะ แต่ฉันจะบอกว่าฉันพยายามหางานทำมาตลอด แต่ไม่มีใครเขาจ้างแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างฉันหรอก
คุณไม่พูดความจริงแล้วนะครับ ผมว่าเรากลับไปที่ร้านกันเถอะครับ
ไปทำไมคะ
ที่ร้านกำลังรับสมัครพนักงานนะครับ เดี๋ยวผมเป็นบุคคลอ้างอิงให้คุณเอง
คุณจะรับรองฉัน ทั้งๆที่ฉันเพิ่งขโมยของไปงั้นเหรอคะ ทำไมคุณใจดีขนาดนี้ล่ะคะ
เพราะผมเข้าใจดีครับว่าคุณรู้สึกไง แม่ผมอะเลี้ยงผมมาด้วยตัวคนเดียว เราแทบไม่มีเงินซื้อข้าวหรือว่าใช้สอยเลยอะแต่ละเดือนก็แทบจะไม่พอใช้เลยด้วยซ้ำอะว่าไงครับ หรือว่าคุณไม่ชอบทำงานที่มันสุจริต
ขอบคุณมากนะคะ ไอโฟน ขอบคุณพี่เขาสิลูก
ขอบคุณครับ
สุดท้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความจริงก็ย่อมปรากฏ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการยึดมั่นอยู่บนเส้นทางของความเป็นจริง